ผมนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ทั้งสองมีกี่ต้นครับทั้งหมด
แปลงนี้มีพันสองร้อยต้นครับ
พันสองร้อยต้น
ครับ
พี่พี่สรวุฒิปลูกมานานหรือยังครับเอ่อยางพวกนี้
วันนี้คืออายุเจ็ดปีครับ
นี่เจ็ดปี โอเคเราเริ่มกรีดยางได้ตั้งแต่กี่ปีครับพี่
อ่า เริ่มกรีดได้ตั้งแต่อายุห้าปีสี่ปีครึ่งเนาะอันนี้มันเจ็ดปีสี่ห้าหกเจ็ดโอ้สองปีครึ่ง
อ๋อ ก็วันนี้นี่ที่พี่ถือทั้งสองอยู่ ถืออยู่ก็คือคู่หูมหัศจรรย์ World Plant สูตรไอออนแล้วก็ World Plant ไคโตซานพี่เริ่มใช้ไอ้คู่นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เริ่มใช้คู่นี้ตั้งแต่ กลางเดือนมีนาครับ
กลางเดือนมีนาปีไหน
กลางเดือนมีนา
ปีที่แล้วหรือปีนี้ปีนี้นะกลางเดือน
ปีนี้ครับปีนี้กลางเดือนมีนาปีนาปีนี้
กลางเดือนปีนาปีนี้
ปีนี้ครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบสามเมษา
อ่า อ่าเมษาอ่า
ก็ประมาณเดือนเศษ
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนเศษ ฉีดพ่นไปแล้วกี่ครั้งประมาณ
พ่นครั้งอ่าคราวแรกเลยพ่นติดต่อกันสามวันครั้งไปสามครั้ง
อ๋อ อ่าสามวันครั้งไปสามครั้งอ่า
แล้วก็เว้นแล้วเว้นมาสิบกว่าวันเนี่ยสิบกว่าวันพ่นไปแล้วอีกสองครั้งสามครั้งเนี่ยก็เว้นสามวันเหมือนกันครับ
อีกสองครั้งอ๋อ อ๋อในอ๋อในอ๋อสามวันสามวันสามวันเป็นช่วงๆไปอ่าสามวันครั้งสามวันครั้งเนี่ยสามครั้งแล้วก็เว้นช่วงพักหนึ่ง
ให้ช่วงๆเออ ฮะสามครั้ง ในช่วงไปพักหนึ่ง
อ๋อแล้วก็มาต่ออีกสามวันครั้งสามวันครั้งสามวันครั้งอ๋อก็ตอนนี้ก็คือได้ประมาณหกครั้ง
ต่ออีกครั้ง ครับ หกครั้ง
อ๋อสองรอบทำอย่างนั้นมาสองรอบทำไมพี่ถึงเอาเอาไอ้คู่นี้มาใช้กับยางของพี่
อ่า ก็ไปสู่สวนทุเรียนที่เขาใช้สวนทุเรียน
ไปดูที่สวนทุเรียนที่ใช้ก่อน
จากต้นโทรมๆอ่ะ
อ่า
ภูมันเต็ม
ภูมันเต็ม
คิดว่าเนี่ยมันคงผลิตอาหารเพื่อไปสร้างแป้งน้ำตาลได้ทันถึงได้สร้างภูอย่างนั้นได้คือเนื้อทุเรียนมันพอออกใช่ปะก็เราลองโค่นต้นยางสิมันเร็วขนาดนั้นของเขาต้นโทรมอ่ะฟื้นต้นก็เก่งแล้ว
อ่า ครับ อ่า อ่า
แล้วนี่ของเขายังได้ภูอีก
อ่า
แล้วเราพ่นยางของเราแล้วถ้ามันได้มันได้น้ำยางแล้วยังได้เปลือกนิ่มอีกเราคิดอย่างนั้นเนาะเพราะมันขยาย
อ๋อ ครับ
มันก็เปลือกก็ตรงนิ่มเราก็จะตัดสบายเอ้ามันได้น้ำยางเพิ่มอีก
อ่า อ่า
อีกเท่าตัวหนึ่ง
อีกเท่าตัวนึง
มันก็เลยถือว่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สรวุฒิเอาตัวเดี๋ยวก่อนเริ่มต้นคือพี่อะไปดูสวนทุเรียนที่เขาเขาใช้ไอ้คู่นี้ปรากฏว่ามันฟื้นแล้วดี
two in one เลย สวนทุเรียนเขา เขาฟื้นใบปกปกติทั้งยอดแห่งขาต้นนะยังไม่หักหมดเลย
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
มีลูกแขวนแล้ว
เออ
อู้ภูป่องป่อง
เออแล้วพี่พี่ด้วยเรื่องพี่สรวุฒิก็ศึกษาแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้เรื่องของอาหารพืชอยู่แล้วใช่ไหม
ฮะ แค่สนใจครับแต่ว่าเป็นกรรมการกลางของตลาดกลางทุเรียน
ก็เห็น แค่สนใจ
ถึงต้องคุ้นเคยลูกทุเรียน
อ๋อ อ๋อแล้วก็เห็นเอ้ยขนาดมันสร้างภูได้อย่างนั้นมันก็ต้องมาช่วยต้นยางเราได้บ้างมาสร้างอาหารให้ได้บ้าง
ครับ อ่ะอ่ะมันต้อง มันต้องสั่งหลอดน้ำยางให้เราได้เปลือกน้ำยางให้เราได้
อ่าอ่า ก็เลยเอามาใช้
เอาไม่ใช่เดี๋ยวเปลือกนิ่มไงกะ
อืมแล้วพอพี่เอามาใช้แล้วปุ๊บหลังจากพ่นไปครั้งแรกเนี่ยหลังจากนั้นอีกเมื่อไหร่พี่ถึงรู้ว่าเฮ้ยโอเคมันดีไอ้คู่นี้มันดีกับต้นยางพี่
การ ประมาณหกถึงเจ็ดวันคือครั้งที่สองผ่านไป
ครั้งที่สองพอฉีดพ่นครั้งที่สองไปปุ๊บผ่านไปครับ
ครั้งที่สองผ่านไปเริ่มแล้วเริ่มออกมากแล้ว
อ่าอ๋อยางน้ำยางเริ่มออกมากแล้ว
ออกมากแล้วพอพ่นครั้งที่สามโอ้เปลือกก็ยิ่งนิ่มน้ำยางได้อีกเท่า
เปลือกในเวลากรีดเนี่ยมันนิ่มขึ้น
อ่ะ นี่แล้วได้น้ำยางอีกเท่าตัวจริงๆ
พี่สราวุธรู้ได้ไงว่าเปลือกมันนิ่มขึ้นมันบอกบอกอ่ะมันมีอะไรบอกเราบ้างยังไง
ความชำนาญของคนกรีดยางพอถึงแถวนี้คนเนี้ยจะรู้เลยว่าแตะมีดแล้วมันต้องแกล้งแล้วก้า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 แต่นี่มันไม่มันกอดกอดแล้ว
อ่ะ อ่า อ่า ฟึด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 มาเลย
เปิดแล้วแล้วต่อไปมันแฉบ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 
แทบจะ <laughs> คือ
นิ่มเต็มที่
คือเสียงมันนิ่มเนี่ยเสียงมันรู้ใช่ไหมว่ามันนิ่มใช่ไหมอ่า
นิ่มเต็มที่ครับครับคมมีดผ่านเปลือกไม้ดังแฉบแฉบแฉบนี่แปลนิ่ม
เออ แล้วเราเห็นเห็นพี่ว่า จากที่แต่ก่อนไอ้พันสองร้อยต้นพี่สองคนบอกอย่างที่บอกก็คือทำเองถูกไหม
ทำเองกรีดเอง
กรีดเองปกติแล้วพันสองร้อยต้นแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่จะใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยใช้เวลาในการกรีดเท่าไหร่
สี่ชั่วโมงครึ่ง
ประมาณ สี่ชั่วโมงครึ่งห้าชั่วโมง
ถึงห้าชั่วโมงครึ่งเข้าเข้าขั้นหก
ห้าชั่วโมงอ๋อ
แล้วถ้าหากเวลาเวลานี้ถ้าหากว่าเราทำกิจการย้ายท่อย้ายย้ายกระถาง
อ่ะ
อย่างนั้นเวลานี้กินเวลาสามชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง
คือคือก่อนหน้าเนี้ย
ฮะ
กรีดด้วยอะไรด้วยย้ายกระถางเนี่ยใช้ประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งถึงห้าชั่วโมง
สี่ครึ่งไปถึงห้าครึ่ง
เพราะว่าคือหน้ายางมันก็เราก็ต้องออกแรงในการกรีด
อ่ะออกแรงและช้า
เออ เออมันจะช้าหน่อยแต่หลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยแค่มาแค่ไอ้หกครั้งเนี่ย
ช้า
หรือสองรอบของพี่ที่พี่ฟังเป็นจะเป็นช่วงๆปรากฏว่าเวลามันลดลง
ครับสองรอบ ครับ ลดลง
จากสี่ชั่วโมงครึ่งห้าชั่วโมงครึ่งเป็นเหลือ
นะ เนื่องจากความ
สามชั่วโมงครึ่ง
เนื่องจากความกรีดสบาย
กรีดสบายขึ้น
ครับเป็นการเร่งเร้าข้อมือได้
อ๋อเราเราทำเองเราก็รู้ยิ่งกรีดเราก็รู้เองอ่าแล้วเวลาปรากฏว่ามันก็สั้นลง
รู้เอง รู้เอง นะ และจำต้นได้ว่าต้นนั้นว่าเปลือกหยาบต้นนี้เปลือกละเอียด
จำต้นได้ ต้น เออ
มันเปลือกละเอียดยิ่งนิ่มใหญ่
อ่า
มันเป็นกระดาษ <laughs> เปียกน้ำไปเลย
<laughs> เป็นกระดาษเปียกน้ำไปเลยคือมันขูดง่ายเลยใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เกิดง่ายเลยครับ
ชักชักมีดไม่ทันน้ำยาง
แล้ว เออเออน้ำยางเป็นไงโอเคเปลือกยางนิ่มแล้วนิ่มขึ้นแล้วแล้วน้ำยางเป็นไงครับพี่
ก็ไหลออกมามันเร็วแล้วมากเราคิดว่ามันคงจะใสหรือเปอร์เซ็นต์ต่ำแต่เมื่อคน
อ๋อคือคือน้ำมันมันไหลออกมามากๆเราคิดว่าเอ้ยเปอร์เซ็นต์ยางน่าจะต่ำเพราะมันไหลง้อไหลง่ายเออปั๊บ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 เออ
มันน่าจะต่ำมันไหลแป๊บแป๊บแป๊บ แต่คนแล้วแป๊บเดียวขี้ยางแข็งโป๊กแปลว่าเปอร์เซ็นต์ต้องดี
เปอร์เซ็นต์ยางต้องดี
เนื้อยางมากน้ำน้อยเป็นงั้น
เอออ๋อเพราะว่าการดูเปอร์เซ็นต์ยางน่ะเรา
น้ำยางข้น
อ่ะ
รู้ได้ถ้ามันแข็งแล้วใช่ไหมอ๋อ
ดูจากก้อนยางแข็ง ง่ายแข็งเร็วแข็งง่ายแข็งง่ายแข็งเร็ว
เออมันแข็งเร็ว อ๋อแล้วต้องใช้น้ำกรดใส่ไหมยังไงไหมตรงเนี้ยที่เนี้ย
ธรรมชาติเลยของคนทำยางก้อนต้องใช้กรดฆ่ายาง
ในพื้นที่ ต้องใช้ อ่า
มาฆ่าให้เนื้อเขาตายแล้วเขาจะกรอกแข็ง
ครับ
ถ้าถ้าไม่ฆ่าเขาก็บูดพองเป็นฟองน้ำไปเลย
บูดพองไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องหยอดด้วยใช่ไหมแล้ว
ครับยอดอะ
มันน้ำกรดที่เราหยอดมันหมดหมดเท่าเดิมไหมหมดน้อยลงกว่าเดิมไหมหรือยังไงหรือว่าเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปตรงนั้น
ไม่ค่อยสังเกต
ไม่ค่อยสังเกตตรงนั้น
แต่แค่มันแข็งเร็วหรือว่าก้อนแข็งนี่เป็นความพอใจของชาวสวนยางแล้วเพราะถือว่าเปอร์เซ็นต์ยางดี
อ๋อมันแข็งเร็ว อืมอ่า เปอร์เซ็นต์ถือว่าเปอร์เซ็นต์ยางดี
ตอนขึ้นไปแล้วเข่งต่อเข่งน้ำหนักมากกว่ากันสิบกิโลถึงสิบห้าโล
หมายหมายถึงปริมาณเท่าเดิม
คนคนรับซื้อเราเขาโกยใส่เข่งเอาขึ้นไปชั่ง
อ่าคนรับซื้อเราปุ๊บอ่า ของเราขึ้นไปชั่ง
เราก็ฟังดูว่าไอ้หกเข่งเนี่ยมันกี่กิโล
ครับ
คำนวณหารออกไปเลยว่าเหลือสิบห้ากิโลต่อเข่งหนักกว่า
หนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิม
กว่าเดิมที่ที่ยังไม่
สิบห้ากิโลน้อยๆอย่างน้อยๆนะสิบห้ากิโลต่อเข่ง
ครับครับ สิบห้าโลต่อเข่ง
นั่นเป็นถึงน้ำหนักยางมันเพิ่มมากขึ้น
น้ำยางมันเพิ่มไป
เปอร์เซ็นต์ยางเพิ่มมากขึ้นน้ำหนักก็มาก
อ่าแต่เขาก็ใส่ประมาณเท่าปาดเข่งเนี่ยเพราะต้องซ่อนเข่งอ่ะเออประมาณนั้น
อ่ะ อ่ะ แล้วมันเพิ่มจำนวนไม่ได้อยู่แล้วเพราะเข่งมันต้องซ้อนกัน
ตามจำนวน เขาทำอย่างนั้นแล้วใช่
อ่าใช่ไหมอ่านั่นก็คือคือน้ำหนักได้มากกว่าเดิมแน่นอน
แน่นอน
แน่นอนชัดเจนแล้วส่วนผสมที่พี่ใช้ในการฉีดพ่นต้นยางพี่ส่วนผสมพี่ใส่ยังไงแบบไหนบ้าง
ใส่สองช้อน
ใส่สองช้อน
สองช้อนต่ออันนี้ยี่สิบซีซี
ช้อน ช้อนยังไงช้อนอย่างนี้นะอ่าช้อนอย่างนี้อ่ะ
ครับช้อนช้อนเล็กโชว์ ครับ
อ่ะสองช้อน
สองช้อนที่ติดให้มา
ครับแล้วก็
และใช้อันนี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไคโตซานยี่สิบซีซี
ครับยี่สิบซีซีคือฝาเล็ก
อ๋อ
โดยกะเอาไม่ได้ถุงละกะเอาครับ
จะเอาอ๋อต่อน้ำเท่าไหร่ครับ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรถังเป้สะพาย
ถังเป้ระบายธรรมดา
อ่าอ่ะปึ๊บอันนี้คือตอนแรกที่เรามาฉีด
ตอนแรกฮะ
อ่าฉีดไป
ไปทีแรกช้อนหนึ่งไม่ได้ผล
แต่ฉีดแรก
เอาสองช้อน
อ่า
พอเห็นว่าเอ๊ะมันเข้าท่าเปลือกมันนิ่มขึ้นใส่มันสองช้อนเลย
เออ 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 เออ
มันจะได้ อ่านิ่มมากกว่านี้โอ้เนื้อยางมีน้ำยางมีออกเยอะครับอีกประมาณนี้ฮะ
อ๋อ อ๋อ จริงๆแล้วยางเนี่ยคือปกติต้องสองช้อนอยู่แล้วยางนะครับสบาย
อ่า อ่า เดี๋ยวตอนนี้ใช้สามแล้ว
สามนะไม่ต้องกลัว
ก็อาจารย์บอกว่าสามได้
ยิ่ง ได้ครับยิ่งประเภทนะ
<laughs> อ่า
ที่เรายิ่งประเภทยางหน้าแห้งยางหน้าตายยางที่มันไม่ไหล
อ่า
สี่ช้อนยังได้เลย
สี่ช้อนอ่า
สี่ช้อนเลยพี่สี่ช้อนได้เลย
อ่า อ่า
ตลอดหนึ่งเดือนแล้วพี่
อ่า
ถ้ามีต้นยังยังไม่ได้ลองใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวหาต้นลองให้ผมด้วย
ครับอ่าอ่า
นะไอ้ประเภทที่ตายทั้งหลายทั้งแหล่
หลังกันหนำ
หมายถึงหน้าตายนะไม่ใช่ต้นมันตายแล้วนะ
ครับ ครับอ่า
เอาลองแบบหน้าตายนะเออก็คือลองแบบเข้มข้นสามสี่ช้อนอันนี้เพิ่มเป็นสี่สิบซีซีอ่าไคโตซานอ่า
อ่า อ่า อ่าอ่า อะไรอย่างนั้น โดยตามประมาณมันนะ
อ่าครับหมดไปกี่ชุดแล้วถามหน่อยพันสองร้อยต้นฉีดไปหกครั้ง
พันร้อยต้นมันแจกเขาด้วย
ไปหนึ่งชุดนะอยู่สองชุดครับเออชุดครึ่งเนี่ยยังไม่หมดชุดที่สองยังไม่หมด
มันแจกเขาด้วยแจกสวนผัก
ไอเนี่ยคู่หนึ่งเนี่ย
ชุดเดียว อ่าหมดไปคู่หนึ่ง
หมดไปคู่ครึ่ง เพราะไอเนี่ยไอซองหนึ่งยังไม่หมดใช่ไหมฉีดไปแล้วทั้งหมดหกครั้ง
ถึงครับ เห็นผล
ไอ้หกครั้งที่ว่านี่คือหมดไปไม่ถึงหนึ่งชุด
โดยประมาณการครึ่งหนึ่ง
หมดไปแค่ครึ่งเดียวอย่างละครึ่ง
ครึ่งชุด ครึ่งชุดอย่างละครึ่ง
พระเจ้าทำไมมันทำไมมันใช้น้อยแต่ปรากฏว่ายาง
อ่า
มันออก
เป็นไงยางออกดี
อ่า
เนี่ย
นายเปลือกนิ่ม
มันก็น่าที่จะซื้อในธุรการที่คนคิดว่าจะอยากจะทดลองใช้ตอนนี้เลยน่าซื้อคิดแล้วครึ่งสองครึ่งสองเราฉีดไปไปแล้วคราวนั้นไปแล้วมันหมดไปครึ่งอย่างละครึ่งมันเป็นเงินกี่บาท
ครับ อ่า
และมันได้ยางเพิ่มมาในที่ควรจะชั่งได้วันละสองร้อยกว่าโล
อ่า
มันได้ไปสี่โลสี่ร้อยโลแล้ว
อ้าว
มันก็นานนะนะ
มันก็เกินราคาไอ้พวกนี้สบายแหละ
เรามาคิดตรงนั้น เกินจากราคาที่หมดไปนั่น
เดินปุ๊บ
เออ
ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อโอ้โหแต่สุดยอดนะครับฉีดไปแล้วหกครั้งพันสองร้อยต้นนี่หมดไปแค่ครึ่งชุดนะแสดงว่าคือมันต้องมันใช้น้อยมากถูกไหม
ฮะ ถอยมาน้อยมากอ่ะ
ใช้น้อยแล้วเห็นผล
โดยความยังไม่กล้าใช้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวความยังไม่กล้าใช้ด้วย
ด้วย
มีเคสอีกหน่อยนะคะ
ครับ
บางคนเนี่ยกรีดยางแล้วไม่ได้หยอดน้ำกรดนะคะถ้าไม่ได้ใช้เวอร์แพนเนี่ยมันจะบูดมันจะเน่าถ้าของเราเนี่ยถ้าเราไม่ขี้เกียจหยอดน้ำกรดเนี่ยยางของเรามันจะไม่บูดไม่นั่นเลยไม่มีกลิ่นเลย
ครับ ครับ ถึงไม่หยอดน้ำกรดก็ไม่บูด
จ้าหมายถึงว่าครั้งแรกอะวันแรกตัดมีดแรกเนี่ยต้องหยอดนะคะ
อ่า อ๋อมีดแรกต้องหยอดอ่า
พอเอ่อต้องหยอดแต่มีดสองเนี่ยไม่หยอดก็ได้
ไม่หยอดไอ้ที่มันราคาอยู่
เพราะน้ำเปล่ามันอยู่ฮะแล้วก็ไม่เน่าถ้าถ้าเป็นถ้าไม่ใช้เวอร์แพนเนี่ยมันจะเหม็นมันจะบูด
อ๋อ
จะมีกลิ่น
อ๋อ นี่อ่า
จ้ะ
นี่นี่แหละ
อันนี้ของเราไม่มีกลิ่น
นี่โอเคครับอืม
ค่ะของ ของดีของเวอร์แพนคือว่าไม่ไม่บูดไม่เน่า
อ๋อไม่ต้องหยอดน้ำกรดเพิ่มอีกก็แสดงว่าเราก็ประหยัดน้ำกรดไปได้อีกหน่อยอีกแล้ว
น้ำหนักดี ค่ะค่ะ ค่ะประหยัดน้ำกรดด้วย
ประหยัดไปได้ไม่ต้องเติมเหมือนคนอื่นเขา <laughs> ก็ถือว่าวันนี้ก็เราก็ได้ตัวอย่างดีๆแล้วดูโอ้โหอย่างเมื่อกี้ต้นนี้นะดอกกรีดก็ยังไหลอยู่ต๊อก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 ยังไหลอยู่เฉยๆเลย
อ่าแล้ว
บ่ายโมงก็ยังไหลสบายมากนะครับ
อ่า
แต่ไม่ใช่
คือ
มีอะไร
เวลา
ดิฉันเดี๋ยวมีเคสอีกนะคะ
ที่จะย้ำอีกเอ้า เอ้า
ไม่ต้องฉีดตอนกลางวันอะไรดิฉันเนี่ยใส่ไฟหัวพ่นตอนเย็นเลยค่ะ
ใส่ไฟแล้วพ่น
หัวพ่นพ่นหน้ายางเนี่ย
อ๋อพ่นพ่นของเราอ่าเวอร์แพนเนี่ยคู่
อ่าพอพ่นพ่นเสร็จกรีดได้เลยค่ะไม่ต้องรอ
ปึ๊บ พ่นเสร็จกินได้เลยไม่ต้องรอ
จ้ะ คือของเราทันเหตุการณ์ไม่ต้องรอค่ะ
โอ้โหเนี่ยก็อยู่ที่การพลิกใช้การพลิกทำนะครับของเกษตรกรเพราะบางทีเขาอยากรู้เขาอยากทดลองก็สุดแท้แต่แต่ว่า
ค่ะ
อยากให้พี่ทั้งสองได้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 พูดกับคนที่จะได้ชมว่าโอเคไอ้คู่เนี้ยมัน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 ดีหรือมันน่าทดลองยังไงแบบไหนไหมฝากให้ฝากหน่อย
คำว่านาร้องของเจ้าของ ก็คือว่า คิดว่าเปลือกยางและต้นยางหน้ารองต้นยางจะสมบูรณ์แล้วหน้าลองของคนกรีดยางเปลือกนิ่ม
ครับ
ใช้ดีแล้วผลที่ได้ที่เจ้าของสวนน่าจะลองก็คือน้ำยางมันเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่ง
อ่า อืม
ซึ่งเป็นรายได้ทั้งเจ้าของสวนและคนกรีด
อืม
มันเป็น two in one ไปเลย
ครับ
แล้วก็อันนี้คิดว่ามันราคาน่าจะแพงกับใช้กับยางพารากับเป็นเรื่องถูก
อ่า
เพราะว่ามันเพิ่มขยายถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขยายน้ำหนักเวลาเราไปชั่งไปขายครั้งละเมื่อเวลาตอนนั้นๆ
อ่า อ่า ครับ
ฉะนั้นมันก็คิดว่าน่าลองใช้จะประสบความความถึงในตนเอง
อืม ครับ
และคิดว่ามันใช่แล้วในที่ว่าเราจะต้องไปซื้ออันนั้นมาใส่อันนี้แล้วทามันก็ได้ทีเหมือนกันแต่มันก็ออกไม่จริง
มันก็ออกมาจริงอ่า
บางทีก็นิ่มแต่ไม่ออกเปลือกนิ่มนะ
อ่า ไอ้ที่เขาบอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าอ่า
อ่าเคยใช้ครับเคยใช้แต่เปลือกนิ่มแต่ยางไม่ออก
อ่า อ่าเปลือกนิ่มแต่ยางไม่ออก
อันนี้มาได้ยางออกเนี่ยมันถึง
อันนี้ได้ทั้งหมด
ทั้งคู่ครับ
เปลือกนิ่มยางออกโอ้โหแล้ว
ครับ
อันนี้มันใช้ได้ทั้งหมดทั้งทั้งทานะคะ
น้ำกรดก็น้อย
แต่ดิฉันว่าทานะมันช้าใช้
อ่า
อืม
พ่นเลยค่ะทันใจค่ะ
ใช้พ่นไวกว่าอ่าครับโอเคก็นะครับสำหรับวันนี้นะก็อย่างที่บอกคือเรามีตัวอย่างดีๆมาแบ่งปันกันนะครับก็สำหรับคนที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อพี่ๆทั้งสองครับ
ครับครับอ่า อ่า
ค่ะ
อ่าขอให้ท่านได้ใช้แล้วก็ให้ต้นไม้ท่านเป็นคนบอกถ้าท่านทำยางให้ต้นยางของท่านบอกว่าไอ้คู่นี้ดีจริงอย่างที่พี่ทั้งสองพูดไหมสำหรับบริษัท World Class Innovation ของเราครับรับประกันความพอใจอยู่แล้วครับนี่คือสิ่งที่เรารับประกันให้กับผู้ใช้รับประกันให้กับเกษตรกร เราไม่ได้อยากจะหลอกขายเกษตรกรครับแต่วันนี้เราอยากให้เกษตรกรกล้าที่จะเปิดใจรับรู้กับของดีราคาถูกบ้างลดต้นทุนครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนแล้วก็ชีวิตของเกษตรกรก็จะดีขึ้นดีขึ้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับที่เปิดสวนยางให้เรา
ครับ ครับ
นะครับก็เดี๋ยวนะครับที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนอย่างไรติดตามกันต่อไปครับนะวันนี้ตะลุยทุ่งกับลุงอัดขอไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ